ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งหัวว่านครับ ก็ถือว่าเป็นว่านดีว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งครับที่คนโบราณนิยมนำไปใช้เนาะครับสำหรับว่านเพชรหลีกครับ ครับมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งแตะหัวของเพิ่นครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เพิ่น ยุบโตครับสำหรับใบของเพิ่นเนาะครับเฮาก็เบิ่งลักษณะ ส่วนหัวของเพิ่นไปก่อนครับ ครับคนโบราณก็ถือว่าเป็นที่นิยมครับ นิยมนำไปใช้ครับแต่ว่าบ่นิยมนำไปปลูกไว้บ้านไว้เฮือนครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับบ่เหมาะแก่ การนำไปปลูกไว้ตามร้านค้าร้านขายครับเพราะว่าเพิ่นก็มีความเชื่อกันมาเนาะครับ ครับเฮามาเบิ่งลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นครับแล้วก็มาฟัง ลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นก่อนครับพี่น้องก็เบิ่งหัวของเพิ่นไปแล้วครับมื้อนี้ครับ ครับลักษณะใบครับก็คือ ใบของเพิ่นก็เปรียบเสมือนกระเทียมนะครับในตำราก็บันทึกไว้แบบนี้เนาะครับ แต่ว่าใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะใหญ่กว่าใบกระเทียมครับก้านใบเพิ่นสิมีสีเขียวครับ ครับส่วนหัวของเพิ่นก็ครับ ส่วนหัวของเพิ่นก็คือเปรียบกับหัวกระเทียมนะครับแต่ว่าสิมีลักษณะหัวที่ใหญ่กว่านะครับ คล้ายกับหัวหอมใหญ่นะครับแต่ว่าหัวสิมี สีขาวตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ครับว่านชนิดนี้ก็สามารถพบเจอได้ครับตามป่าตามเขาเนาะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ อาจไปหาก็สามารถพบเจอได้ครับ ครับสำหรับคุณความเชื่อของเพิ่นครับ ว่านชนิดนี้ก็สิเด่นในทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยครับ คนโบราณก็มักนิยมพกติดตัวครับก็คือเชื่อว่าเฮ็ดให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับเวลาเดินทางเนาะครับเดินทางไปไสมาไส คนโบราณเพิ่นก็สิเอาหัวว่านละครับพกติดตัวหรือว่าผูกใส่บั้นเอวครับ เชื่อว่าจะเดินทางไปรอดปลอดภัยครับแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนาะครับ ก็ เหมือนชื่อของว่านละครับก็คือเพชรหลีกเนาะครับ ครับบางท่านก็อาจนำไปใช้ในทางคงกระพันชาตรีก็มีครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับถ้าปลูกไว้บ้านไว้เฮือนครับก็ถือว่า จะช่วยคุ้มครองป้องกันภัยนะครับเฮ็ดให้ป้องกันอันตรายต่างๆเนาะครับ แต่ว่าบางตำราเพิ่นก็มีบันทึกไว้ครับก็คือบ่คนโบราณเพิ่นสิบ่นิยมครับปลูกไว้ตามบ้านตามเฮือนเนาะครับเพราะว่าเชื่อกันว่าเฮ็ดให้ แคล้วคลาดจากโชคลาภที่สิเข้ามาหาเฮานะครับ เฮ็ดให้โชคลาภ หลีกหนีไปเนาะครับ หรือทรัพย์สินที่เฮาควรสิได้ก็เฮ็ดให้เกิดแคล้วคลาดเลื่อนลอยไปจนเบิดล่ะครับบ่เหมาะแก่การนำไปปลูกไว้ หน้าบ้านหรือว่าไว้ตามร้านค้าร้านขายเนาะครับ คนโบราณเพิ่นก็อาจสินำไปปลูกไว้ที่อื่นครับ เวลาเพิ่นสิใช้ก็จั่งไปขุดนำมาใช้เนาะครับ สำหรับการพกหัวของเพิ่นติดโตครับ เฮ็ดให้แคล้วคลาดครับ สำหรับการพกหัวว่านชนิดนี้ครับ แต่ว่าบ่เหมาะแก่การนำไปปลูกไว้ตามบ้านตามเฮือน หรือว่าผู้ที่ลักทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงครับ อาจเฮ็ดให้แคล้วคลาดจากทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงได้เนาะครับ ครับ นี่ก็คือความเชื่อครับ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกท่านก็มีสิทธิ์ที่สิเชื่อหรือว่าบ่เชื่อ ผมก็แค่นำมาเสนอให้พี่น้องฟังครับ ตามความเชื่อโบราณเนาะครับ แล้วก็บ่อยากให้พี่น้องเชื่อจนหลงงมงายจนเกินไปครับ สำหรับนักเล่นว่านทั้งหลายเนาะครับ ก็เล่นอย่างมีสติสิดีกว่าครับ สำหรับการเล่นว่านเนาะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ